Day in my life Day หนึ่งร้อยแปดสิบสอง วันนี้มาทำเมนูจากกุ้งอีกแล้ว เพราะว่ารอบที่แล้วเราซื้อกุ้งมาแล้วมันยังเหลือนะคะ เที่ยงนี้ก็เลยจะมาทำเป็นเมนูกุ้งผัดพริกเผากัน อันนี้เริ่มจากหั่นพริกกระเทียมให้มันเรียบร้อยเลย แต่เราก็จะมาแกะกุ้งกัน อันนี้เราใช้กุ้งไปประมาณ เจ็ดแปด ตัว พอทุกอย่างครบก็เตรียมตั้งกระทะแล้วก็ผัดได้ ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนเราแอบรีบแวะไปหุงข้าวแป๊บหนึ่ง ช่วงก่อนหน้านี้เรามีบางวันที่เรารู้สึกว่าเบื่อๆที่จะทำกับข้าวกินเองอยู่นะ แต่ว่าพอเห็นคอมเมนต์จากทุกคนแล้วก็เออรู้สึกอยากกลับมาทำอีกรอบ เราก็เลยลองหาเมนูอะไรใหม่ๆนะคะ บวกกับได้กุ้งมาด้วย มันเหมือนเป็นความแปลกใหม่ขึ้นมาเราก็เลยสนุกขึ้นด้วย เพราะว่าปกติเราจะไม่ทำกุ้งเลย ช่วงไหนที่ถ้าใครเบื่อๆกับกิจกรรมเดิมๆในชีวิตก็ลองปรับอะไรนิดๆหน่อยๆประมาณนี้ดูก็ได้นะเราว่า work เลย อันนี้พอกุ้งมันเจอกับพริกเผาว่ามันลงตัวจริงๆทุกคน แล้วก็เรามาต่อด้วยทำไข่ดาวเพิ่มไปด้วยนะคะ เพราะว่าข้าวยังไม่สุกเลย แต่ว่าทำไข่ดาวอะไรไปเรียบร้อยจนเสร็จแล้วนะคะ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ข้าวก็ยังไม่สุกเลย ก็เลยแวะไปชงน้ำต่ออีกสักหน่อย วันนี้ตอนแรกเราว่าจะงดน้ำหวานแล้วแต่ก็นะ <laughs> มันมีเวลาเหลือ อันนี้ชงเป็นโกโก้สามช้อนชานะคะ แล้วเราว่าจะใส่น้ำตาลหล่อฮังก๊วยแค่แบบนิดหน่อยพอให้มันเป็นแบบเข้มๆไปเลย แต่ว่าขมมากไม่ไหว ก็เลยมีแอบเติมนมข้นหวานผสมลงไป อันนี้ใช้ได้แล้ว เราได้ผสมนมได้เลย แต่ว่าถ้าใครอยากให้มันมีความนุ่มนะคะ ลองตีฟองนมแล้วก็ top ด้านบนอีกทีหนึ่งทาดาสีอาหารวันนี้ถูกต้องมากทุกคน แต่ว่าถูกต้องที่สุดก็คือรสชาติพริกเผากับกุ้งมันแบบลงตัวดีมากๆ ถ้ายิ่งได้มันกุ้งนะมันจะต้องแบบอร่อยกว่านี้ แต่ว่าของเราไม่มี วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ happy แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากกลับมาทำกับข้าวอีกทุกวันเหมือนเดิม อันนี้ไม่เบื่อทำอาหารกินเองแล้ว ทุกคนลองไปทำเมนูนี้ดูได้นะคะ